สวัสดีค่ะ พี่น้องฝนลัดดาวัลย์ค่ะวันนี้ทำการแสดงอยู่บ้านหนองศาลาตำบลสามปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้หมอลำสองคู่ มาสี่คนค่ะ มาสี่คน ลัดดาวัลย์เป็นคู่ที่สองคู่แรกปิดบอมกัลยามีมาศรีละกาน้องกอดอภิรักษ์นะคะ อ่ะสาวหมอลำอีกคนหนึ่งของเราเดี๋ยวไปสัมผัสเพิ่นเบิงเลยจ้ะ เจริญ ยูทูบเบอร์ฝึกหัด ยูทูบเบอร์
ลำ ของกัลยาณีครับ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดเหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะ
น้องก๊อตอภิรักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อมาพอน้ำกันครับ
บรรยากาศบนเวทีครับ เทวาแดน นี่บนเวที ออนทัวร์สี่ครับ กำลังโชว์วงครับ ที่อำเภอราศีสไลย ตำบลตางปี เลาะสมายดนตรี ออนทัวร์สี่สายันสาว
เตรียมโตแล้วแล้วค่ะพี่น้องแค่น้อยเดี๋ยวขึ้นบนเวทีกันนะคะ วันนี้มาลองฟังว่าจะร้องเพลงหยังเปิดโตสามเพลง แต่ว่าที่แน่ๆมีแล้วล่ะฮักลาที่ผาแต้มเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรคอยรับชมรับฟังนะคะ
คนรักษาผัวเมียแล้วค่ะ
สุดใหม่
ฝากเสียงสำหรับคนที่ไม่มีผัววันนี้ด้วยนะคะ
ไอเห็นคักก็ได้ เดี๋ยวยูดูปิว ฝากติดตาม YouTube เพจลัดดาวันชัยพักและ Facebook ลัดดาวันชัยพักด้วยนะคะ
แต่งงานหลาย
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาขึ้นห้าน
คน
อาจจะร้องเพลงหยัง
สามีให้มาขอถึงวันนี้ขอเกหน่อยขอแค่กดหน่อยให้มาเถิดนะมาเต้นงานให้มันให้หาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมา
แม่คักลาที่ผาแต้ม
โอ้ ที่จับหางบ่ล้ำบ่ครับ
เสียงจากเสาล่า
เอ้
โอเคจำได้แล้วค่ะทุกคน
ยได้
รอขึ้นเวทีนะคะ
ผมโมเมนต์คนย่อมคนปานนั้นเลยครับคันที่จับอีหลีเอาหีมาเปลี่ยนกันจับนะครับ
ชุดไม้สวยป่ะจ้า ชุดไม้ล่ะ
จังว่าเสียเปรียบกันตัวเนาะ วันที่ยี่สิบสี่มีนาลงคิวให้แล้วนะครับ เจอกันร้านแรกครับสามเดือนพอกันเท่านึง เอาหมายคักๆไว้จะยิบกับพ่อ โอ้ย อู้ เอ้ย
รอลุงปากเอิญขึ้นห้านลุงปากบ้านเอิญ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้หยังเทียง
มาหลังหาเด้อมันบ่ทันแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับกับทีมผู้บริหารร้านแรกแข่งใน
เถียงกันเรื่องสูตรพี่น้อง โดกหลายลูกโดกหลายหยาดสูตรกัน
นะครับ ครับมีคิวให้หมอลำตากไปลงบ่เนาะครับ ครับเขาพรรษานี่จองไว้สู้มือเลยเด้อเลยเด้อ นะครับ <laughs> เอาขอเสียงคนบ่มีผัวอีกเทื่อเนี่ย สาวเสียงสุดยอดพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานทีมงานอุบลสายันซาว
วัยรุ่นอะไรนะ วาย ทูเค
พร้อมอาจารย์นักดนตรีจากรถสบายการดนตรีพี่น้องครับผมปากจากพรชัยรับหน้าที่ช่วงต่อรอบเด็กหลังจากที่นะครับศิลปินผู้บ่าวผู้สาวคุณป๋องกัลยาเพ็ญศรีนะครับน้องกอดอภิรัตน์นิธิวงศ์ขับภาพพี่น้องจากไปแล้วช่วงแรกพี่น้องครับนำพาพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เอื้อยอายใจยิ่งทีมเจ้าภาพพร้อมด้วย
Y ยังเกาะ วายทูเค แสงตะเวนจ้า วัดลงคอได้พี่น้องเสียงบ่เต็มร้อยเสียงมาแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำครับพบพ่อเจ้าของงานเพลงผลงานกลำฮักลาที่ผาแต้พี่น้องครับเพื่อเป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการมาของฝนลัดดาวัลย์ชัยพัฒน์ครับ
ลำไปมันจะมีเสลดออกมาจากคอเฮา
แสงตะเวนจ้าน้องเองกลั้นน้ำตาลูกเงารักมือใหม่สุดเหงาหาเขาบอกคือเก่าแล้วไอ้ควงเขามายืนแอบข้างถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเดือใจอยากมาเหลือแนวเหมือนอายแม่มา หาแต้มบอกลา ฝนลัดดาวัลย์สวัสดีค่ะ
พี่น้องมาอยู่ไกลเนาะทั้งคุณเนาะอย่ามาพออย่าห่างกันเลยพี่น้องครับ
อาทิตย์ ใจใน
อ่าสูง
สยามอยู่งามงามเมื่อนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแต่ลำโพงมันเววาสาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักนา ยืนถึงตาเพื่อนแม่ตา ลอยที่ไม่น้อยคนลงรอมองหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใจว่าสิหาทำภาพแบบนี้บ่ลบอ้อยตัวให้คอยน้ำตาคอยบ่เป็น ยืนคอยท่าเพิ่งอยู่ที่ตาใจขึ้นกับเป็นเห็นแล้วปวดจะเอามันเราอยู่ใจนัดกับไฟมีไม่ของแอนเอิ้นมาคารวะกันนะจ๊ะคนมาพาน้ำตาให้หลังที่บางหักลูกผสมน้องหากแม่ ตะวันแดงโบราณวันเมื่อยมาแดงสดใส ออกไหล งามตามีมือเดียวนะเมื่อนี้หางอายถ่ายรูปบ่เป็นอาใจบ่มันแน่นคือสีแต่หา เก็บไว้บางตาใจนอใจขาดหมดความหมายคือหมอกเขียวแสความรักอ่อนแอมันลาลอยทางใจ ภาพเปลี่ยนสีตามวันที่บ่ได้ แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปสมอยู่ของกันลาวไปน้ำตาไหลลงยาว ลมหนาวตำหัวใจ ลมหนาวตำหัวใจนักความคิดถึงไอ้ไอ้บ่อยู่นักหูมาพอเจ้าตาหนาวหอนเหลือใจกันมีคนจอดกันให้โลกคุณหูยืนเคียงคู่ละเซลฟี่มันทำไอใจดำคำคำลงได้ คนนี้ ภาพบาดใจ เจ็บหลายเออ เด้อ
ฮักลาที่ผาแต้มครับฝนลัดดาวัลย์สยาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีนะคะ อ่ะตอนนี้เด็กคนมักมวน เจ้าปะโต สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาถ่ายรูปก่อนค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้เราอ่ำแค่นักขาวฝากมาพระทหารยาความจะมาและกินใจสาวน้อยหอมใจเจ้าลำข้าวฟัง ขอบคุณนะคะ งานบ่ายพระธาตุพนมไอ้มาเดินชมเจ้าสาวแล้วยิ้มได้แต่เมื่อนั้นละกิน